ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แอดจะมาสอนคำว่าผลไม้สองตัว คือคำว่ากีวีกับพีช ลูกพีช หรือว่าในภาษาไทยก็คือลูกท้อ พีชกับลูกท้อนะคะ อืม ก็คืออันเดียวกัน พีชกับลูกท้อ ภาษาอังกฤษคือพีช ลูกท้อคือภาษาไทย เรามาเริ่มกันที่คำว่ากีวีก่อน กีวีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ด้อมของเสี่ยวโห แล้วก็เป็นชื่อด้อมของเสี่ยวโหด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูพินอินของกีวีกันก่อนนะคะ พินอินก็คือตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวจีน แล้วก็เดี๋ยวแอดจะบอกด้วยว่าทำไม อ่า เสี่ยวโหถึงตั้งชื่อว่าเป็นกีวี อืม อ่ะ มาเริ่มที่พินอินก่อนนะคะ พินอินของกีวีคืออย่างนี้ อืม เมออี มี เสียงสอง มีหมี ตัวนี้อ่านว่า หมี เฮอ โอ วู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  ก็เป็น โอ เสียงสอง โฮ โห หมีโห เธอ อา โอ เอา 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 ก็เป็นเสียงเอา เธอเอา เทา เทา เถา โอเค เสียงสองหมดเลย เห็นไหม หมี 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 โห เถา นี่คือกีวีนะคะ หมี โห เถา แล้วก็เป็นชื่อด้อมของเสี่ยวโหเขาด้วยนะคะ ชื่อด้อมของเสี่ยวโหด้วย หมีโหเถา เรามาดูตัวจีนทีละตัวนะคะ ต้องรู้จักตัวจีนถึงจะเข้าใจความหมายของด้อมเสี่ยวโหที่แท้จริง อืม มา ตัวจีนเขียนนะคะ อี เออ ซาน ชื่อ อู ลิ่ว ชี ปา จิ๋ว สือ สืออิ อ่า มีสิบเอ็ดขีดนะคะ ตัวหมีมีสิบเอ็ดขีด โห อี เออ ซาน ชื่อ อู ลิ่ว ชี ปา จิ๋ว สือ สือ สืออิ สือเออ อ่ะ อีกตัว ตัวสุดท้ายก็คือ เถา อี เออ ซาน ชื่อ 五六七八九十อืมอันนี้มีสิบขีดหมีโหเถาอืมอ่าคำว่าโหตัวเนี้ยโหตัวเนี้ยแอดให้สังเกตนิดนึงนะคะเดี๋ยวแอดเปลี่ยนสีสีแดงโหข้างในตัวนี้คือแส้โหของเสี่ยวโหตัวนี้นะคะถ้าดึงออกมาตัวนี้คือโหที่เป็นแส้โหแส้ของเสี่ยวโหแต่พอเมื่อมีสีฟ้าเมื่อมีตัวข้างหน้าตัวนี้เข้ามาจะกลายเป็นแปลว่าทั้งหมดนี้อ่านว่าโหเหมือนกันแต่แปลว่าลิงอืมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งก็ทุกคนก็จะเรียกเสี่ยวโหว่าโหจื่อถ้าเมื่อไหร่เรียกโหจื่อมีจื่อถ้าเมื่อไหร่มีมีจื่อตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจะหมายถึงเจ้าลิงอืมเวลามีจื่อตัวนี้จะหมายถึงเด็กน้อยหรือว่าเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเมื่อเสี่ยวโหจื่อถ้าเมื่อไหร่บอกเสี่ยวโหจื่อเสี่ยวโหจื่อใส่เสี่ยวเข้าไปข้างหน้าเสี่ยวตัวนี้เสี่ยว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 โหอ่าไม่ใช่เสี่ยวโหจื่อนะคะถ้าเป็นตัวจีนตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเสี่ยวโหจื่อตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นเจ้าลิงน้อยเจ้าลิงน้อยโอเคส่วนเถาตัวนี้เถาตัวนี้ตัวเดียวถ้าไม่ใช่หมีโหเถานะถ้าเถามาตัวเดียวจะแปลว่าพีชค่ะโอเคปะอืมแต่ถ้าเมื่อไหร่สามพยางค์หมีหมีโหเถาจะแปลว่ากีวีนะจำไว้นะคะหมีโหเถาสามพยางค์จะแปลว่ากีวีแต่ถ้ามาเถาคำเดียวจะแปลว่าลูกพีชหรือลูกท้อโอเคไหมรู้แล้วใช่ไหมพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมบางครั้งเขาถึงใช้ไอคอนลูกพีชกับแฟนคลับเสี่ยวโหอืมอ่ะทีนี้เนี่ยอ่าทำไมเสี่ยวโหถึงเรียกด้อมตัวเองว่าหมีโหเถา จริงๆแล้วก็คือ เสี่ยวโหเขาก็ชอบกินกีวีด้วยแหละ แต่ ซึ่งอันนี้มีคลิปที่เสี่ยวโหเขาเขาบอกเอาไว้ว่าทำไมเขาถึง ชอบเรียกด้อมเขาว่าหมีโหเถานะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปแต่แอดไปอธิบายก่อน ไปดูว่าทำไมถึงเรียกหมีโหเถา อ่ะ เดี๋ยวแอดยก ยกคำว่าหมีโหเถามาที่หน้านี้ก่อนนะคะ เพราะต้องอธิบายสอดคล้องกัน อ่ะ ยกคำว่าหมีโหเถามาไว้ก่อน ไม่นับขีดแล้วเนาะ นับไปแล้วแอดชอบกระดานสีดำมากกว่าสีเขียว อ่ะ หมีโหเถาเนาะ เขียนพินอินกำกับไว้นิดนึง อืม ทีนี้เสี่ยวโหบอกว่า สาเหตุที่เรียกอย่างนี้เขาชอบคำพ้องเสียงของอันนี้นะคะ ตัวหมีตัวนี้เนี่ยจะคำพ้องเสียงกับคำว่าหมีเลี่ยน อืม มันจะไปพ้องเสียงกับคำว่าหมีเลี่ยน โอเค หมีเลี่ยน เขียนยังไง 一二三四五六七八九 ตัวนี้เก้าขีดนะคะ เลี่ยน 一二三四五六七八九十 สิบขีด หมีเลี่ยน ตัวนี้หมีเลี่ยน อ่านว่าหมีเลี่ยน หมีเลี่ยน แปลว่าหลงรัก อืม แปลว่าหลงรักนะคะ หลงรักค่ะ หมีของหมีโหเถา มาพ้องเสียงกับหมีของหมีเลี่ยนที่แปลว่าหลงรัก ส่วนโหตัวนี้ตะกี้นี้ไง อธิบายไปละ พ้องเสียงกับแซ่โหก็คือเราจะเรียกเสี่ยวโหว่าโหใช่ไหม โห เพราะฉะนั้นหมี หมีโห หมีโหก็หลงรักใครคะ หลงรักโห โอเค เสี่ยวโหเลยชอบ ชอบชื่อนี้ เลยตั้งด้อมชื่อนี้ไง อืม โอเคปะ เข้าใจยัง หลงรักโห โอเค เห็นไหม มันพอดีกันเป๊ะ มันพอดีกันเป๊ะ ก็คือว่า ไอ้เจ้าคำว่าหมีโหเถาเนี่ย มันแปลว่ากีวี ซึ่งเขาก็ชอบกินด้วย และมันก็ได้ไปพ้องเสียงกับคำว่าหมีเลี่ยน หมี หมีของหมีเลี่ยน ที่แปลว่าหลงรัก รู้สึกว่าบทที่สิบแปด แอดจะ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด แอดจะมีสอนคำว่าหมีไปแล้วถูกปะ ที่มันแปลว่าหลงอ่ะ หมีหนีอ่ะ หมีหนีอ่ะ เออ หมีหนีอ่ะ หลงคุณน่ะ หลงคุณน่ะ แต่อันนี้หมีใครอ่ะ หมีโหอ่ะ หลงใคร หลงโห ใช่ไหม เออ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะ แต่เสี่ยวโหบอกว่า ถ้าเขาเรียกหมีโหเถา มันดูจะชื่อมันจะยาวไป แล้วก็ดูไม่สนิทสนม เขาก็เลย เขาก็เลยเอายกมาแค่คำนี้ ยกมาแค่คำนี้ ยกคำหลังอะ คล้ายๆกับเราเวลาเราเรียกชื่อเล่นเพื่อนน่ะ เราก็จะเรียกชื่อเดียวใช่ไหม เช่น อ่า บางคนชื่ออะไร อิสรี อ่ะ บางคนชื่ออิสรี เราก็จะเรียกยายอิด ยายอิด เข้าใจปะ เออ ยายอิด อิสรี อิสรี ลีก็เรียกยายอิด ยายอิด อย่างเงี้ย อ่า ยายอิด อ่า แต่อันเนี้ยคือเขาก็เรียกหมีโหเถา เขาเรียกหมีโหเถาก็ยาวไป เขาก็เรียกแค่เถา เถา แล้วเขาก็เติมตัวนี้เข้าไป อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปา แปดขีด ตัวนี้อ่านว่า เม เมตัวนี้ก็คือแปลว่าน้องสาว น้องสาวค่ะ เป็นเถาเม เวลาที่เราเรียกผู้หญิงอ่ะ อ่า จะไปเรียก ถ้าเรียกเจก็คือพี่ เขาจะเรียกเจมันก็ไม่โอไง ไป เดี๋ยวไปว่าว่าแฟนคลับแก่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ เรียกเมยน่ารักกว่า เออ เรียกเมยน่ารักกว่า ก็เลยเรียกเป็นอะไร น้องพีท เพราะว่าอะไรตะกี้นี้หน้าก่อนหน้านี้ แอดไปบอกแล้วว่า ถ้าเถาคำเดียวมันจะแปลว่าอะไร พีท อ่า เถาคำเดียวมันแปลว่าพีท พอเถาเมยปุ๊บเนี่ย ตัดหมีโหออก มันกลายเป็นคำใหม่อ่ะ ที่แปลว่าน้องพีท อืม น้องพีทนั่นเองนะคะ น้องพีท ถ้าพูดจริงๆก็เมยก็คือน้องสาวอะ น้องพีท น้องพีท อืม อ่ะ ทีเนี้ย ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมบางครั้งถึงเป็นกีวี ถูกไหม ทำไมบางครั้ง บางครั้งสัญลักษณ์ถึงเป็นกีวี บางครั้งถึงเป็นลูกพีช เพราะแบบนี้ แต่ถ้าให้สัญลักษณ์ ถ้าดูจากความหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเสี่ยวโหเขาบอกว่าด้อมของเขาคือหมีโหเถา ถูกไหม ด้อมของเขาคือหมีโหเถาเนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะ สัญลักษณ์ที่ถูก เป๊ะกับด้อมของเขาจริงๆก็คือกีวี กีวีนะคะ กีวีนี่จะเป๊ะกว่า เพราะว่าด้อมเขาคือหมีโหเถาตัวนี้ หมีโหเถา แต่เขามาเรียกเป็นชื่อเล่นไง เรียกพยางค์เดียวก็เป็นอะไร เถาเม มันดันกลายไปเป็นว่าถ้าเถาคำเดียวอะมันแปลว่าพีชไง ถ้าแค่เถาคำเดียวมันแปลว่าพีช มันก็เลยกลายเป็นว่า พอเรียกเถาเมยปุ๊บก็กลายเป็นน้องพีชไป แต่จริงๆแล้วที่ตรงกว่าก็คือกีวีนะคะ กีวีคือสัญลักษณ์ กีวีเนี่ยแหละคือสัญลักษณ์ที่ที่ถูกต้องของของด้อมของเสี่ยวโหนะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูคลิปที่เสี่ยวโหเขาพูดถึงว่าเขาชอบชื่อนี้เพราะมันไปพ้องเสียงกับคำว่าหมีโห หลงโห ถ้าถ้าหมีคำเดียวมันจะแปลว่าหลงนะตัวเอง ทุกคน ถ้าหมีตัวเดียวอ่ะ มันแปลว่าหลง เออ แต่เมื่อไหร่ที่มีคำว่าเลี่ยนเหมือนถึงจะแปลว่าหลงรัก เข้าใจปะ ถ้าหมีคำเดียวมันแปลว่าหลง มีเลี่ยนปุ๊บ หมีเลี่ยนมันถึงจะแปลว่าอะไรคะ หลงรัก เพราะนั้นถ้าหมีมาคำเดียว หมีโหก็หลงโหนะ เข้าใจตรงกันนะ แค่นี้ อ่ะ ไปดูคลิป ไปดูคลิปกันนะคะ เดี๋ยวแอดเปิดคลิป อันนี้แอดใส่ซับไว้แล้ว เดี๋ยวจะลงในเพจให้ดูด้วย แต่ตอนนี้ดูไปก่อน
嗯，粉丝叫我有叫我小猴子的，有猴子、小猴，呃，猴哥，啊、呃，什么哥哥，呃，我最喜欢的是猴哥。然后，嗯，我喜欢叫粉丝猕猴桃，因为我的粉丝名是猕猴桃。其实它的谐音是迷是迷恋的那个迷，然后猴是我这个猴，嗯，所以呃，我比较喜欢叫粉丝桃妹，就是很亲切。
อ่ะดูอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตะกี้นี้ตอนต้นมันเล่นข้ามไป เดี๋ยวแอดขยายให้พอดีหน้าจอ อ่ะดูอีกทีหนึ่ง
嗯，粉丝叫我有叫我小猴子的，有猴子、小猴，嗯、猴哥，啊、呃，什么哥哥，呃，我最喜欢的是猴哥。然后，嗯，我喜欢叫粉丝猕猴桃，因为我的粉丝名是猕猴桃。其实它的谐音是迷是迷恋的那个迷，然后猴是我这个猴，嗯，所以呃，我比较喜欢叫粉丝桃妹，就是很亲切。
โอเค อ่ะ ย่อคลิปไปก่อนนะคะ โอเค ถ้างั้นก็ วันนี้ก็ไว้เท่านี้เข้าใจกันเนาะ เออ นะ เข้าใจความหมายของด้อมเสี่ยวโห เข้าใจคำว่า หมีโหเถา แปลว่ากีวี แต่ถ้าเถาคำเดียวออกมาจะแปลว่าพีชหรือลูกท้อนะคะ แล้วก็ นี่ไปตรงกับคำพ้องเสียงเขายังไงนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ อีกนิดนึงยังไม่จบ เอ่อ หมีโหเถาเนี่ย กีวีเนี่ย ที่จีนน่ะ เขาจะเรียกหมีโหเถา แต่ที่ไต้หวันน่ะ เขาจะไม่เรียกหมีโหเถานะคะ เขาจะเรียกอันนี้ค่ะ ไต้หวันจะเรียกกีวีอันนี้นะคะ ชีชะตัวคิวก็คือตัวชีนะ ไม่ใช่คอคิวนะ ไม่ใช่คอควาย ชี อี ชี ชี ฉี ฉี วาย ตัวนี้จะออก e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  อี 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 ฉี อี อันนี้เสียงสาม เกอ อัว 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 จะเป็นอัว จะเป็นอัว เกอวัว กัว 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 ฉีกัว ที่ไต้หวันจะเรียกกีวีว่าฉีอีกัว ไม่ได้เรียกหมีโหเถานะคะ ฉีอีกัว ตัวจีนก็คือ 一二三四五六七八 แปดขีดนะคะ อี 一二三四五六 นะคะ อันนี้หกขีด กัว 一二三四五六七八 อันนี้แปดขีดนะคะ ฉีอีกัว ก็คือเขาจะ อันนี้มัน มันเป็นเสียงที่เขาเพี้ยนมาจากภาษาอังกฤษกีวีอะค่ะ กีวีเป็นฉีอี อืม กัวตัวนี้ก็คือมาจากสุยกัว สุยกัว ตัวนี้ สุยกัวตัวนี้จะแปลว่าผลไม้นะคะ กัว กัวคำเดียวมันจะแปลว่าผลน่ะ อืม ผลลัพธ์ก็จะมีคำว่ากัวอยู่ อืม นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือสุยกัวผลไม้ ถ้าสุยกัวจะแปลว่าผลไม้ อืม ถ้ากัวคำเดียวเนี่ยก็จะแปลว่าผล เพราะฉะนั้นกีวีก็คือฉีอี้ เขาเพี้ยนมาจากภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไต้หวันจะเรียกฉีอี้กัวนะคะ อ่ะโอเค งั้นก็จบบทนี้จริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน